ก็อุตส่าห์เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับแต่ว่าดูการเตรียมตัวหรือว่าข่าวสารที่ออกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าดูแล้วน่าจะทิ้งแน่เลยเนี่ยสำหรับชิงแชมป์อาเซียนเที่ยวนี้นะครับเพราะว่าโดยเจ้าเช็คสุภโชคเนี่ยพูดถึงตัวเองนะครับหลังจากที่อยู่ญี่ปุ่นมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่า สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ความไหวของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยนะครับในช่วงกลางเดือนนี้เนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพในศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม นะครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับโดยจะไปจัดที่จังหวัดระยองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตอนนี้ยังเงียบกริบเลยนะครับเรื่องของการเก็บตรงเก็บตัวหรือว่าข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอีกเลยนะครับคือไม่มีใครสนใจอะไรเลยนะครับหลังที่ไปทำงานหน้านะครับไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับทางอินโดนีเซียในเกมนัดชิงซีเกมนั่นเองนะให้ชุดนี้ก็ถูกลืมเลือนแล้วก็ไม่มีใครสนใจอีกเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยผมมีความเคลื่อนไหวมาฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับว่าจะเอาอย่างไรกันดีในศึกชิงแชมป์อาเซียนเที่ยวนี้นะครับโดยทางทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยได้มีการ list รายชื่อนักเตะที่จะต้องใช้งานส่งให้กับสมาคมฟุตบอลเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะทำเรื่องส่งขอตัวนักเตะมาร่วมทำการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันนั่นเองนะครับซึ่งหนังสือเนี่ยส่งไปยังสโมสรต้นสังกัดของนักเตะแล้วนะครับประมาณ สามสิบ คนด้วยกันนะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นใครบ้างนะครับแต่แว่วๆมาว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชุดแข้งหลักจากชุดซีเกมนะคุณผู้ชมฮะซึ่งอาจจะได้แข้งโนเนมาลองใช้งานในเที่ยวนี้นะครับอันนี้ข่าวที่ผมได้มาก็ยังไม่ชัวร์นะครับก็เป็นข่าวลือที่ทางวงนักข่าวเนี่ยก็พูดกันนะครับคาดว่าจะมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วก็มีการเก็บตัวน่าจะไม่เกินวันที่เก้าสิงหาคมนะครับซึ่งถ้านับนิ้วดูแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาฝึกซ้อมและรวมตัวกันประมาณสักเจ็ดวันเท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะเริ่มเกมแรกในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับก็อุตส่าห์เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับแต่ว่าดูการเตรียมตัวหรือว่าข่าวสารที่ออกมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าดูแล้วน่าจะทิ้งแน่เลยนะครับสำหรับชิงแชมป์อาเซียนเที่ยวนี้นะครับเพราะว่าไหนจะเรื่องของอาจจะไร้แข้งหลักมาร่วมทัพแล้วก็รวมไปถึงอาจจะได้แข้งที่เราไม่คุ้นชื่อมาร่วมทีมอีกด้วยนั่นเองนะครับก็ดูแล้วดูทรงแล้วเนี่ยเตะมาจบๆไปนะฮะ <laughs> ก็คงไปเน้นในเรื่องของคัดลีกแชมป์เอเชียแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ตั๋วไปรอบสุดท้ายที่จะลุ้นตั๋วโอลิมปิกนั่นเองนะครับก็รอติดตามกันทีสำหรับช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ในรายการชิงแชมป์อาเซียนนี่นะคุณผู้ชมฮะอ่ะไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับไปกันที่เจลีกกันหน่อยนะครับเรื่องของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นมาเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆแล้วนะครับกับคอนซาเลซัปโปโรนั่นเองนะครับผลงานลงเล่น ยี่สิบสี่ นัดทุกรายการเนี่ยทำไปห้าประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะครับแหมดูจากตรงนี้แล้วก็ผลงานถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะในการเล่นเจลีกปีแรกของเขาเนี่ยโดยเจ้าเช็คสุภโชคเนี่ยพูดถึงตัวเองนะครับหลังจากที่อยู่ญี่ปุ่นมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้มากกว่านะครับหลังจากที่ยืมตัวหกเดือนแล้วก็ได้สัญญาถาวรแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่มาหนึ่งปีแล้วก็คิดว่าช่วงเวลาที่ปรับตัวอาจจะเป็นช่วงหกเดือนแรกนะครับแต่ช่วงนี้ก็ถือว่า เราก็เหมือนกับรู้ใช้ชีวิตได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งเรื่องนอกสนามแล้วก็ในสนามนะครับซึ่งในสนามก็เหมือนจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะเจ้าเช็คยังบอกว่าตนเองเนี่ยอยากจะช่วยพาทีมไปให้ไกลที่สุดนะครับสำหรับเป้าหมายในซีซั่นนี้นะครับอยากจะพาทีมไปถึง top five เป็นอย่างน้อยนะครับถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยอยากได้ถ้วยสักหนึ่งรายการนะครับในบอลถ้วยนะครับมีแชมป์สักแชมป์ให้กับซัปโปโรนะครับซึ่งตนเองก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องของสถิติส่วนตัวอะไรเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามซัลโวนะครับยิงประตูให้เยอะที่สุดช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเจ้าเช็คที่ค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นมาหนึ่งปีแล้วนะครับไวมากๆเลยนะครับเหลือเชื่อจริงนะว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเจ้าเช็คไปอยู่ที่ญี่ปุ่นหนึ่งปีแล้วนะฮะก็รอติดตามแล้วก็รอให้กำลังใจเจ้าเช็คกันต่อนะครับในศึกเจลีกนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu Prachaya อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ